สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับสามลาวในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับ งวดประจำวันที่ สิบนะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆสำหรับเมื่อวานนี้ผมต้องขอโทษที่บอกผลแนวทางในวันที่แปดผิดนะครับเนาะแนวทางในวันที่แปดผิดนะครับในรอบลาวสามัคคีนะครับพี่ๆเนาะถ้าเกิดผม บอกบอกผลวันที่แปดถูกของเราเนี่ยในการคิดคำนวณเนี่ยของเราจะเข้าในที่สองเจ็ดนะครับแล้วก็มาสายรูดสองนะครับในรอบเนี้ยนะครับเมื่อวานนี้แต่ก็ยังดีที่ของเรายังมาสายรูดนะครับเมื่อคืนนี้ ลาวสามัคคีผมให้ศูนย์กับสี่นะครับผลที่ออก สองหนึ่งศูนย์เจ็ดสองนะครับของเราก็เข้าไปในสาย สายรูดเนาะ เสียดายที่เฉียดไปแต้มเดียวนะครับพี่ๆเนาะให้สองศูนย์ออกหนึ่งศูนย์นะครับ ลาวสามัคคี vip ให้สองกับหกผลที่ออก เก้าเก้าหนึ่งสี่เก้า นะครับรอบนี้หลุดไป นะครับรอบนี้หลุดไป ส่วนลาว vip ให้ศูนย์กับสี่นะครับผลที่ออก ศูนย์แปดสองหนึ่งศูนย์ อันนี้ก็มาสายรูดนะครับสายเจาะไม่มาเนาะแนวทางลาวสามัคคีกับลาว vip คล้ายๆกันนะครับอันนี้เจ็ดสองเนาะอันนี้แปดสองอันนี้หนึ่งศูนย์เหมือนกันนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับลาวสามัคคีเมื่อวานนี้มีพี่ๆสมาชิกเนาะคอมเมนต์มาบอกน้องแอดนะครับแต่ว่าน้องน้องแอด ไม่ทันแล้วนะครับมาเปิดดูอีกทีตอนตอนแนวทางออกแล้วนะครับ ส่วนแนวทางของวันที่สิบนะครับพี่ๆชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผมเนาะก่อนไปรับชมก็ขอฝากบ้านไว้เช่นเคยสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าที่แวะเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม สำหรับลาวสามัคคีนะครับสามัคคีของเรานะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขห้า และก็เลขเก้านะครับสายรูดนะครับ ให้ไปที่เลขห้านะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ดนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ดนะครับสามตัวเก้าห้าหนึ่งนะครับผม นี่เลยนะครับ ลาวสามัคคีนะครับ ส่วนลาวสามัคคี vip นะครับผมให้ไปที่เลขศูนย์ แล้วก็เลขหกนะครับสายรูดให้ไปที่เลขหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า หกหนึ่ง หกสี่ หกเก้านะครับสามตัวศูนย์หกสี่นะครับผม นะครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนลาว vip นะครับลาว vip ผมได้เลขหนึ่งแล้วก็เลขเจ็ด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับผม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดแปดนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับสามตัวหนึ่งเจ็ดแปดนะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับก่อนออกไปนะครับ ฝากพี่ๆสมาชิกกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ